บรรยากาศตอนนี้ทั้งฝนทั้งลมแล้วก็ทั้งแดดพี่น้องค่ะ วันเสาร์ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 บ่าย 3:50 จ้ะ บ่าย 3:50 ขายได้ 3,500 แล้วจ้ะ ถือว่าก็โอเคอยู่ บรรยากาศในร้านวันนี้ ลูกค้ามาสั่งผัดหมี่เหลือง ผัดหมี่เหลืองเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกล่อง ตอนนี้ลูกค้าซาอยู่พี่น้อง ลูกค้าซาอยู่ พุ้นแหละ จะมารุมกันตอนดึกพุ้นละ เอ้ย บ่แม่นตอนดึก ตอนแลงพุ้นละ 5 โมง 6 โมงพุ้นละ ลูกค้าสิมา <laughs> เสร็จแล้วผัดหมี่เหลืองหนึ่งกล่อง <coughs> รอลูกค้ามาเอา รอลูกค้า 10 นาที อุ้ย บรรยากาศวันนี้ คลิปนี้ฝากถึง <laughs> ผู้บ่าวอินเดียแหน่เด้อ คอมเมนต์มา เธอจำฉันได้ไหม เราเคยอยู่ด้วยกัน อะไรอะไรของมันก็ไม่รู้ จาก 1999 อะไรอะนะ โอ้ย บ่เคยเห็นมึงจักเทื่อ โผล่มาแต่ไส เข้าไปเบิ่งโปรไฟล์มัน มันแชร์คลิปอีนางนี่เยอะอยู่เด้พี่น้อง อันตรายเด้ เป็นตาย้านเด้ซุมนี่ <laughs> เป็นตาย้านอีหลีเด้ <coughs> คอมเมนต์เข้ามาในคลิปของอีนางนะ คุณจำฉันได้ไหม ว่าซั่น เราเคยอยู่ด้วยกันที่อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ย บักห่าบักปอบมึง กูก็ว่ากูบ่เคยมีผัวอินเดียเด้อวะ ยังเบิ่งทรงวัยรุ่นอยู่ จำคนผิดละมั้ง แต่ว่าหน้าตาโหลๆ อย่างอีนางนี่ ก็คือมันสิบ่มีผู้ใดมาเหมือนหรือไปเหมือนผู้ใดอีกแล้วล่ะ <laughs> พวกห่านี่มันมักพิมพ์ มันจะพิมพ์แบบว่าพิมพ์แปลภาษาน่ะพี่น้อง มันจะพิมพ์ภาษาบ้านมันแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งมาจั่งซี้ บางทีก็ส่งมาทางเมสเซนเจอร์ ส่งมาจีบ ถามนู่นถามนี่ ส่งมาจีบ โอ้ย บักปอบ <laughs> อีหลีเด้ เข้าไปอ่าน อ่านไปขำไป โอ้ย ห่ามึงเอ้ยวะ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าเงียบอยู่ พุ้นล่ะ สิมากันพุ้นล่ะ 5 โมง 6 โมงแลงพุ้นล่ะพี่น้องค่ะ อากาศตอนนี้ดีอยู่ ถือว่าดีอยู่ ตะกี้นี่ มื้อนี้ฝนตกแฮงเด้ มื้อนี้นะ เพิ่งได้หยุดไป ฝนตกแรงอยู่ อู้ ผู้ใหญ่นี่ เฒ่าแล้วมาใส่กางเกงโหลดต่ำ พุงก็ใหญ่ <laughs> อีนางจะหาติดเน็ตบ้านพี่น้อง แต่ว่าของเครือข่าย AIS เขาว่ามันไม่มีคู่สัญญาณว่าซั่น มันไม่มีคู่สายว่าซั่น แถวบ้านอีนาง เส้นบ้านอีนางอะนะ ตรงถนนแถวบ้านอีนาง แต่ว่ามันมีอยู่ในหมู่บ้านว่าซั่น บ้านอีนางนี่บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านน้ำซับโดยตรงเลย ก็คือในหมู่บ้านน้ำซับเนี่ยมันจะมีถนนแยกเข้าไปตามซอยอีกจั่งซี้นะ อันนั้นนะคือในหมู่บ้านน้ำซับ แต่ว่าอีนางนี่อยู่บ้านน้ำซับเส้นนอก อยู่เส้นนอกเส้นถนนหลักพี่น้อง บ่มีสายสัญญาณของ AIS ว่าซั่นเด้ แต่ก็บ่รู้ว่ามีสายสัญญาณของอิหยัง เดี๋ยวจะต้องไปหาเบิ่งก่อน มันจะมีของ True Move แล้วก็ของ True Move แล้วก็ของอิหยังอีกวะ มี AIS มี True แล้วก็มีอิหยังอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจำบ่ได้ นึกบ่ออก ของอิหยังวะ AIS ของ True Move เออ ลืมพี่น้อง ลืมชื่อ <laughs> นึกบ่ออก อีกอย่างหนึ่งนึกบ่ออกค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งติดเน็ตบ้านพร้อมกล้องวงจรปิด ติดเน็ตบ้านไปเลย สะดวกสำบายเนาะ แดดออกแล้ว โอ้ย